ก่อนหน้านี้หัวหน้าพรรคก้าวไกลอย่างทิมพิธาได้ไปออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ โดยมีสรยุทธ์และไบรท์เป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาไลฟ์สดแทบแตกนะคะ มียอดคนดูถล่มทลายเลยทีเดียว ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของรายการเลยก็ว่าได้ค่ะ และช่วงหนึ่งในรายการทิมพิธาก็ได้โชว์ skill การร้องเพลงเล่นกีตาร์ทั้งเพลงขอจันและคืนนี้ขอหอม จนกลายเป็นไวรัลในโซเชียลณเวลานี้ค่ะ เพราะเพลงขอจันก็เป็นเพลงที่ทิมพิธาร้องและเล่นกีตาร์และเป็นเพลงที่น้องพิพิมลูกสาวชอบ งานนี้ทำเอาเหล่าโซเชียลย้อนโพสต์ของต่ายที่เคยโพสต์คลิปเพลงขอจันที่ทิมเคยร้องไว้และเขียนแคปชั่นว่าจันเจ้าเอ๋ยอีกด้วยล่าสุดต่ายชุติมาก็ได้เคลื่อนไหวออกตัวแล้วนะคะ โดยงานนี้ชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า แม่ดูรายการเรื่องเล่าเช้ายังพ่อร้องเพลงสายลมที่แต่งให้แม่ด้วยนะ ก่อนที่ต่ายชุติมาจะตอบกลับว่าทำไมรู้คะพร้อมอีโมจิยิ้มค่ะ